ไปดูรายละเอียดของแต่ละจังหวัดกันนะคะสำหรับศูนย์ดำรงธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ อย่างจังหวัดนนทบุรีค่ะมีผู้ที่ไม่ได้กักตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิไปรายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งคนนะคะตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา คนนี้เป็นผู้หญิงค่ะกลับมาจากสิงคโปร์ก็เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปที่สถานรับรองหอพักนักกีฬาอยู่ที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ส่วนที่จังหวัดราชบุรีสอบถามนายทศพลเผื่อนอุดมในอำเภอบ้านโป่งระบุว่าคนที่เดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมีสองคนเข้ารายงานตัวแล้วนะคะทั้งสองคนมีใบรับรองแบบ Fit to Fly ยืนยันอาการว่าไม่ได้เสี่ยงติดเชื้อแต่ว่าก็ได้กำชับให้กักตัว สิบสี่ วันอยู่ที่บ้านพักเพื่อเฝ้าดูอาการ ส่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่เปิดรับผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเมื่อวานก็ไปรายงานตัวก่อน สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาตามพรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ระบุว่าผู้โดยสาร สามใน สี่ คนรายงานตัวที่กรุงเทพมหานครแล้วค่ะส่วนอีกคนไปรายงานตัวที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ด่านตรวจถนนสายเชียงใหม่เชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าหน้าที่ทำงานท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะล่าสุดพบผู้ป่วยเพิ่มอีกคนหนึ่งรวมจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ สามสิบเจ็ด คน ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งคนขณะนี้ได้แจ้งศูนย์ดำรงธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้แยกกักตัวอยู่ที่บ้านคนเดียวและทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะเข้าไปตรวจร่างกายพร้อมกับให้คำแนะนำ ภาคอีสานค่ะชุดปฏิบัติการปราบโควิด สิบเก้า จังหวัดบุรีรัมย์ติดตามตัวชายชาวอำเภอละหารทรายซึ่งเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อย หนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศและไม่ได้ผ่านการกักตัว ขณะนี้ก็นำชายคนนี้พร้อมภรรยาและญาติเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิรวมสามคนนะคะกลับมาที่ศูนย์กักกันผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อเพื่อที่จะได้เข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันและต้องดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ในข้อหาหลบหนีการกักตัวด้วย ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะมีผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ สี่ คนนะคะติดตามตัวได้แล้วหนึ่งคนอยู่ระหว่างรอการรายงานตัวอีกสามคน มหาสารคามค่ะนายภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระบุว่าได้ติดตามตัวผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศครบแล้วทั้งสามคนเลยค่ะตอนนี้นำไปกักตัวที่ศูนย์รองรับผู้พักสังเกตอาการ แม้ว่าพวกเขาจะถูกกักตัวที่ญี่ปุ่นมาแล้ว สิบสี่ วันผ่านการตรวจสุขภาพแล้วก็มีเอกสารรับรองของทางสถานทูตก็ตามแต่ว่าพอมาถึงที่จังหวัดก็ต้องมีการกักตัวตามประกาศของจังหวัดด้วยนะคะ ภาคใต้ค่ะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาแจ้งว่ามีผู้โดยสารจากสุวรรณภูมิซึ่งเป็นชาวจังหวัดสงขลาสี่คนแสดงตัวครบถ้วนแล้วนะคะทั้งที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่จังหวัดนครราชสีมาและที่จังหวัดราชบุรีทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันตามขั้นตอนด้านสาธารณสุข สำหรับคนที่เข้ารายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาค่ะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นก็ไม่ได้หลบหนีการกักตัวเพียงแต่ว่าบอกว่าการสื่อสารนั้นไม่ชัดเจนค่ะซึ่งจริงๆยินดีจะเข้ารับการกักตัวชั่วคราวที่อำเภอหาดใหญ่ ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหนึ่งคนนะคะเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาก็รายงานตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะมีคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งคนตอนนี้รายงานตัวแล้วเช่นเดียวกันค่ะ